คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ใจไม่ค่อยดีนะครับผม เออก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพี่น้องนะเออวันนี้ก็มาอยู่กับฉันนะ รองโตสี่เฮเฮ นะครับพี่น้องนะเออสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กดกระดิ่งอ่ะเออนะเพื่อจะมีแบบว่าการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะเพื่อนนะเออผมจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปเลยเพื่อนนะเออโอเคหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาเล่นเกมมาจองเวย์สองอีกแล้วนะครับพี่เออก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์พอดีนะเพื่อนนะเออโบนัสไทม์เนี่ยก็คือกลุ่มที่บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมแตกง่ายแตกดีเลยนะเพื่อนนะสำหรับ แล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะเออสำหรับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะใครที่สมัครยูทใหม่เข้ามาแล้วฝากสามร้อยบาทครั้งแรกเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์เลยถาวรนะเพื่อนเราเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะจ๊ะโอเคหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไปมาวันนี้ก็ทุนมา เจ็ดสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนนะ เออวันนี้ auto สามสิบสี่นะเออนะจะลอง auto สามสิบฟรีสามสิบทีนะเพื่อนนะเออโอ้โหกูนี่รั่วไปหมดแล้วอ่ะขอไปที่เป็นหนึ่งก่อนละกันนะเพื่อนนะไปที่ สามสิบหมุนเลยแต่ว่ายังไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะเพื่อนนะยังไม่ต้องเปิดเทอร์โบแล้วมาถึงก็เอาเลยโอ้โหสวยงามโอ้โหเฮียห้าสิบสตังค์ กูเห็นกูเห็นกำไรแล้วท้อเลยโหลแล้วดอกนี้ยังไงมาดิเออมันต้องอย่างนี้แหละครับพี่น้องมันต้องอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆลูกหกบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหไอแดงช่องแรกไม่มาด้วยนะอือ
东园一点红。二条。
เสียดายจงแบนะครับพี่น้องนะเออแล้วดอกนี้ไหลไปต่ออะไรไปต่อเรื่อยๆโอเคได้มาสองบาทแปดสิบบาทสตางค์ไอ้เหี้ย มาดับเบิลนี่ไอ้เหี้ยแม่ไอ้หัวดอลาวนี่เออนะมาหน่อยดีแบบว่าบึงบังบึงบังหน่อยอ่ะขอแบบว่าแรงๆอ่ะขอแบบว่า มีแรงๆหรือเปล่าเอออะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะโหแล้วดูดิห้าขีดแถวสามไม่มาเมื่อกี้เกินไปนะบางทีอ่ะเกินไปมากเลยนะเพื่อนนะเสียดายจริงๆเสียดายจงเลยนะครับเพื่อนๆจ๋าและดอกนี้ยังไงฟรีสปินจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหเข้าจนได้ เป็นยังไงล่ะครับพี่น้องนะโอ้โห สามตัว มาถึงก็เข้าเลยครับเปิดต้นเกมมาก็ดีเลยนะเพื่อนนะต้นเกมมาคือดีมากแต่ดูท้ายเกมไอ้เหี้ย ท้ายเกมนี่มันจะอยู่แบบนี้หรือเปล่านะเพื่อนนะก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องมาดูกันนะจ๊ะมาแล้วดอกนี้ยังไงมาหน่อยก็ได้แล้วเก้าบาทก็มาแล้วจ้าโอ้โหสวยงามไหมเล่าสิบบาทก็มาเรงเลยเจ็ดหมุน เจ็ดหมุนสุดท้ายแล้วหกหมุนยังไงต่อยังไงเหลือห้าหมุนเฮ้ยไม่มาเลยหรอไม่มาเลยรอแล้วดอกนี้ยังไงเออบุมบัมซารัมบัมเบ้อีกแล้วหมามาช่องแรกไปลูกหมามาช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าแล้ววายติดแต่ไม่มีตัวต่อไอ้เหี้ยเกินไปแล้วบางทีอ่ะ เกินไปแล้วเหลือสี่หมุนสุดท้ายด้วยเพื่อนเพื่อนนะเหลือสี่หมุนสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยครับพี่น้องนะโอ้โหเหี้ยดูดิ กูว่าแจกไม่ถึงร้อยแน่เลยประมาณเนี้ย แจกไม่ถึงร้อยแน่เลยนะ เหี้ยไม่น่าเข้าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยมันเกมยังไม่จบอ่ะเพื่อนอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วกันเราเพื่อนว่าเออไอ้เหี้ยแล้วดอกนี้โอ้โหไม่มาเลยดูดิและดอกสุดท้ายจะว่าวหรือเปล่าว่าวจนได้ โคตรเกลือไอ้เหี้ย เบ็ดหนึ่งได้มาเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดบาทโคตรเกลืออย่างเงี้ย โคตรเกลือเพื่อนนะโคตรเกลือโคตรโคตรเกลือเลยนะเพื่อนนะเออและดอกนี้ไงไหลนอกก็ดีนะไหลในไม่ได้เลยโอ้โหแล้วดอกนี้สี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์นะจ๊ะเพื่อนจ๋านะมันไม่น่ามีสตางค์เลยเนาะเพื่อนเนาะ ไม่น่าจะเป็นหนึ่งบาทหนึ่งบาท เนาะ เหี้ยแม่งแบบ มันรู้สึกแบบว่ามันเป็นเศษไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เต็มบาทอ่ะไม่เต็มบาทก็เหมือนคนไม่เต็มเหมือนสติไม่ดีอ่ะฉันมันสติไม่ดี แล้วมันน่ารำคาญมันน่ารำคาญแล้วยังไงจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าแน่นอน เจริญพออ่ะเดี๋ยวต่อไปจบสิบหมุนนี้เดี๋ยวขอเปิดเทอร์โบแล้วก็สามสิบหมุนต่อเลยดีกว่านะเออเทคนิคแบบว่าพื้นฐานเลยเอาไปใช้กันได้นะเมื่อนะสำหรับใครๆที่แบบว่ายุทธเก่าๆแต่ถ้าเกิดยุทธใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องเลยแค่ขอแค่ไล่ bet นะขอแค่ไล่ bet น้อยๆไปจากมากๆจากน้อยๆไปหามากนะเพื่อนนะแตกแน่นอนนะแตกแน่นอนนะเพื่อนเขาปรับอัตราการแตกให้เพื่อนเลยทุกคนแน่นอนสำหรับใครที่สมัครยุทธใหม่เข้ามาแล้วฝากสามร้อยบาทครั้งแรกเนี่ยเออนะไม่อยากจะโม้เออไม่อยากจะอวยมากหรอกก็ตามจริงอ่ะก็ลองเข้ากันไปดูนะจ๊ะ และยังได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์อีกเออเราจะได้รู้อัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแบบเวลาเราจะเข้ามาเล่นเกมจริงเงี้ยเราก็ต้องไปดูอัตเออแบบว่ากลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมไหนแตกเวลาไหนแตกเวลาเท่าไหร่แตกง่ายแตกดีอัตราการแตกเท่าไหร่นะเพื่อนนะเออก็ ไม่รู้อ่ะไม่อยากอวยมากเออช่างแม่งนะไม่อยากอวยเยอะนะเพื่อนนะก็ ลองกันได้นะเออนะสำหรับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากยี่สิบสี่บาทเข้ามาแล้วยังไงต่อโอ้โห ยี่สิบสี่บาทแปดสิบตังค์เออไม่เป็นไรนะและกำไรจะขึ้นมาสองร้อยกว่าบาทแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่สองร้อยกำไรจะกำไรกำลังจะขึ้นสองร้อยแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทเองนะแต่ก็น่าจะขึ้นยากอยู่นิดนึงแต่ลองเปิดเทอร์โบดูมันน่าจะมาแน่นอนอ่ะไปต่อที่สามสิบหมุนไปหนึ่งสองสาม หนึ่งและสองไปหรือเปล่าและสองไปหรือเปล่าและสองไปหรือเปล่าโอ้โหแล้วดอกนี้โอ้โหหนึ่งบาทไอ้เหี้ยเห็นป่ะเพื่อน มันแบบว่า อืม ดอกนี้ก็ชื่นใจหน่อยสิบบาทเบ็ดหนึ่ง ก็ถือว่ายังพอได้อยู่นะยังพอได้อยู่นะโอ้โหและดอกนี้โอ้โหขึ้นมาเป็นสองร้อยจนได้และมาต่อไหลดีๆไหลดีๆดอกนี้สี่สิบห้าบาทโอ้โหเพื่อนเอาเอาเลยโอเคโอเคเอาอยู่เรดี้มาต่อไปเรื่อยๆ วาย เอ เอ วาย เอ มาดิครับพี่น้องโอ้โหเป็นยังไงเรา โอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลยจ้างโบะจ้างบะไปเลยนะครับพี่โอ้โห เฟี้ยวก็เจียวเรืองแสงอีกแล้วเอ้ยพูดคำหยาบไปแล้วกูนะโอ้โหและดอกนี้มาแล้วบึมบัมซารัมบัมเบกแล้วนะจ๊ะโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทโอ้โหเพื่อนนะ แป๊บเดียวไม่ได้แป๊บเดียวหรอกก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่กลางๆนะ ก็ขึ้นมาสามร้อยกว่าบาทแล้วนะจ๊ะ สามร้อยกว่าบาทนี่แค่เบ็ดหนึ่งนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวตอบกูหยุดเลย และดอกนี้คอมโบมาสี่สิบสามบาทเพื่อนนะกูขอไล่ไปที่เบ็ดสามเลยแล้วกันนะไปขอไปต่อที่สามสิบหมุนเออนะขอไปต่อที่สามสิบหมุนนะเพื่อนนะเออไม่มีอะไรมากนะเพื่อนและดอกนี้ยังไงบึมบัมสารามบัมเบ้ไปครับพี่น้องสวยงามพระรามแปดไปดิเออและดอกนี้ยังไงโอ้โหไม่เข้าไม่เป็นไรเพื่อนนะไม่เข้าไม่เป็นไรนะเพื่อนโอ้โหเจอไปนะบางทีอะ เธอมาทำ แต่คุณหยุดน่ารักสักทีจะได้ไหม และดอกนี้วายมาโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ขี้หมายมาแล้วเป็นยังไงเพื่อนนะ แตกนอกก็ดีแตกในก็ไม่เกลือมาแกะเบ็ดหนึ่งอ่ะเข้าฟรีแตกในเกลือมากนะแต่แดกแตกแตกนอกเนี่ยเพื่อนนะสองร้อยเจ็ดบาทดอกนี้ ถือว่าปัง ปังไปเลยนะเพื่อนปังไปเลยแบบว่าหงายท้องไอสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่นะโอ้โหแล้วดอกนี้ยังไงเพื่อนๆมาต่อเดี๋ยวโอ้โห สนุกดีเหมือนกันนะคอมโบอย่างนี้สะใจมากเลยแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อนนะเออสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเนี่ยนะๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเออนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแบบว่า ผมอัพคลิปใหม่ๆไปจะได้ดูกันนะมีเทคนิคดีๆแล้วก็ หลากหลายเกมเลยที่ผมจะเล่นนะเออก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะชมคลิปเกมอะไรเนี่ยทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอกันไว้ได้นะถ้าเกิดเห็นตรงกับเวลาโบนัสไทม์เนี่ยเดี๋ยวจะจูเดี๋ยวจะทำทำคลิปลงให้เลยนะและดอกนี้มาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทโอ้โหแป๊บเดียว ขึ้นมาแปดร้อยกว่าบาทเฮียไปเดี๋ยวต่อไปจบนี้ผมขอกระโดดไปที่ bet เจ็ดเลยละกันนะกระโดดไปที่ bet เจ็ดเลยละกันนะเพื่อนนะไป ไปกันต่อเลยสามหมุนทนเอาลูกทนเอาลูกแล้วดอกนี้มาอยู่หกสิบสี่บาทและสวยงามพล่าเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบห้าสตางค์เพื่อนเอาเรื่องไงเอาเรื่องก็เหยียดแหมมเอวเหรอ เออนะเพื่อนนะโอ้โหแล้วดอกนี้ดอกสุดท้ายไม่เอ้ยสวยแล้วดอกนี้มาดิครับกูเห็นกระดานมันก็สวยแล้วนะเพื่อนนะ ไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ bet เจ็ดเลยแล้วกันนะเพื่อนนะไป สามสิบหมุนแต่ยังไม่ต้องเปิด auto ปิด auto ไปก่อนนะจ๊ะเออ ปิด auto ไปก่อนละจ้าพี่น้องนะเออไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะจ๊ะและสิบบาทก็มาแล้วโห อยากรู้ว่า bet เจ็ดมันจะ combo เท่าไหร่วะเออนะอยากรู้ว่ามันจะ combo มาเยอะบะบะวะเท่าไหร่นะแค่นั้นแหละนะก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆนะก็สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะเออนะแล้วก็สำหรับน้องๆหนูคนไหนเนี่ยที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อโอเคหรือเปล่านะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มบนธรรมเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกคลิปหนึ่งนะเมื่อนะลองทักไปถามแอดมินก็ดูนะจ๊ะเออกลุ่มบนธรรมเนี่ยจะมีไว้ทำไมมีไว้บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแตกง่ายแตกดีเลยนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาไหนนะเพื่อนนะแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มแบบว่าเวลาเขาแตกเกมไหนเขาจะคอยแคปและส่งมาให้ในกลุ่มมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยแล้วแต่เขาจะเล่นนะเพื่อนนะแล้วก็แล้วแต่เขาจะแตกด้วยนะเพื่อนเออสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกเดียวกันเนี่ยนะเพื่อนอยากจะคุยเล่นอยากจะคุยเมาส์มอยอะไรกันในกลุ่มเนี่ยคุยกันได้เลยแน่นอนนะแล้วก็ตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นอีกนะเพื่อนโปรโมชั่นเนี่ยใครที่สมัครยูทใหม่ก็มาแล้วฝากสามร้อยบาทครั้งแรกเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนเราเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เพื่อนอีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับใครที่ยูทใหม่นะเพื่อนนะเออและดอกนี้ฟรีจะเข้าหรือเปล่านะและสามร้อยที่เราฝากเข้ามานั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะปั่นไปเลยนะเพื่อนนะโอ้ยแล้วเข้าฟรีจนได้เฮียมาดินะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะสองฟรีแล้ว แต่ฟรีแรก bet หนึ่งโคตรเกลือแต่ดู bet เจ็ดนี่จะเกลือเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องมาลุ้นกันและดอกนี้หมาหมามาแล้วยังไงต่อห้าขีดไปเออสวยงามแล้วห้ากลมโอ้โหห้ากลมว่ะมาแล้วดอกนี้อู้วายเต็มกระดานไอ้เหี้ย วายเป็นแถววายเป็นแถวเลยครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดดอกนี้คอมโบมาแล้วสามร้อยหนึ่งบาทนะถือว่าตอนเนี้ยเบ็ดโอ้ยเอาแล้วฟรีในฟรีไอ้เหี้ย ฟรีสองสามรอบเลยโอ้โห รู้เรื่องไปดีนะโอ้โหเพื่อนนะเอาไง ตอนเนี้ย เบ็ดเจ็ดใช่ไหมถ้าเกิดมันเข้าฟรีในฟรีสองรอบเนี่ย ถ้าจบเกมแล้วมันต้องแตกประมาณพันกว่าบาท หรือสองพันพันกว่าบาทนะแบบเกือบเกือบพันกลางๆอ่ะพันสี่พันห้าพันหกเงี้ยประมาณนี้มันไม่เกลือนะแต่ถ้าเกิดแจกไม่ถึงพันเนี่ยเกลือเกลือแบบว่าเกลือไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะเกลือแบบกลางๆนะเพื่อนนะเกลือแบบนิดๆนะเพื่อนนะเออแต่ตอนนี้ก็พอได้อยู่นะกำไรมาสี่ร้อยแล้วดูดินะและกำไรตอนนี้กูก็ได้มาเป็นพันห้าร้อยกว่าบาทโอ้โหแล้วจะฟรีในฟรีอีกรอบปะล่ะกูขอให้มาถ้าเกิดมาก็มาแต่มึงอย่าหมุนทิ้งไอ้เหี้ยกูเสียดายสัตว์นะและดอกนี้คอมโบมาไหลปื๊ดๆไปเลยสี่สองบาทไหลปื๊ดๆไปเลยหนึ่งร้อยห้าบาทมาอีกแล้วสวยดอกนี้บึมบัมหรือเปล่าโอ้โหไม่มีนะจ๊ะอ่ะแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะโอ้โหถือว่าเฟี้ยวก็เจียวเรื่องตูดไปอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่นะเพื่อนนะโอ้โหกูนี่พูดคำหยาบเยอะไปแล้วเพื่อนถ้าเกิดพูดคำหยาบเยอะไปหรือว่าพูดไม่เข้าหูใครก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยละกันนะถ้าเกิดพูดไม่เข้าแบบว่าพูดผิดพลาดตรงไหนไปก็ขอโทษละกันนะเพื่อนนะเออนะพี่ๆนะนะทุกคนนะจ๊ะเออแล้วเหลือเก้าหมุนแล้วก็มึงจะมาไหลทิ้งไปเลยไหลทิ้งไปเลยกูว่าเนี่ยใช่แน่นอนนะสเต็ปเนี้ยกูเจอมาบ่อยแล้วชิบหายแล้วหมามาช่องสองโอ้โหดูดิไม่มาชิบหายมึงเกินไปหรือเปล่าเหลือหกหมุนยังไงหรอกนี้หนึ่งสวยสองสวยสามสวยหรือเปล่าสามสวยหรือเปล่าไม่มีโอ้โหยี่สิบแปดบาทเจริญพรเหลืออีกห้าหมุนสุดท้ายยังไงฟรี เฮียมันแบบว่ามันจะแตกบึ้มบั้มตารัมบาเบ้เหมือนกันหรือเปล่านะและดอกนี้ยังไงบึ้มบั้มไปเออสวยและดอกนี้ห้ากลมห้าขีดห้าขีดโอ้ยหกร้อยเก้าสิบหกบาทดอกนี้บึ้มบั้มตารัมบาเบ้ ไม่เกลือแล้วเพื่อนไม่เกลือแล้วดอกนี้ดอกสุดท้ายเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบาทโอ้โหยังเหลืออีกสี่หมุนเพื่อนนะอย่าไปหวังจะหมุนไหลทิ้งก็หมุนไปเลยนะกูไม่ได้หวั่นอยู่แล้วตอนนี้มันไม่เกลือแล้วดอกสุดท้ายมาอีกบึ้มบ้ามสรัมบัมเบ้ไปครับพี่น้องนะโอ้โหหนึ่งร้อยกว่าบาทเพื่อนแล้วมาอีกสามสิบห้าบาทเพื่อนมาอีกแล้วฟรีจะฟรีในฟรีหรือเปล่าและจะฟรีใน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 ฟรีหรือเปล่าโอ้โหมาดิขอเถอะโอ้ยแล้วเข้าฟรีในฟรีสามรอบสี่รอบไปเลยโอ้โห ไอ้เหี้ย กูเพิ่งเคยเจอเนี่ยเข้าฟรีสปินสามรอบติดเนี่ยไอ้เหี้ยนะ โอ้โหแล้วดอกนี้ สี่ร้อยเก้าบาทแล้วฟรีในฟรีอีกครับพี่น้อง ฟรีในฟรีครับพี่น้องนะโอ้โหถือว่าสุด ถือว่าสุดปังปรังปังเป้เลยนะโอ้โหเฮียถือว่าถือแบบว่า สุดจัดประหลัดบอกไอ้เฮียเข้าง่ายเกินไปในวันนี้นะ โอ้โหถือว่าสุดนะเออ auto สามสิบหมุน นะ auto สามสิบทีนะเพื่อนนะโอ้โหแล้วดอกนี้ combo มาต่อไปเรื่อยๆลูกไปต่อไปเรื่อยๆลูกสิบสี่บาทเข้ามาแล้วยังไงต่อโอ้โหเดี๋ยวจบนี้ผมขอพอก่อนแล้วกันนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพราะเก้าร้อยตอนนี้มาสามพันกว่าบาทแล้วนะเดี๋ยวมันจะเจ๊งเอาจัดนะเพื่อนนะเออเดี๋ยวจบฟรีหมุนฟรีนี้ผมขอจบคลิปเลยแล้วกันนะเพื่อนนะไม่มีอะไรมาก ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันเกินคุ้มอ่ะเพื่อนนะและดอกนี้แปดสิบเก้าบาทไหลไปต่อไปเหลือสี่หมุนไปมาสวยสวยโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรนะเพื่อนนะไม่มาไม่เป็นไรนะสวยงามแค่นี้กูก็พอใจแล้วนะเพื่อนนะวันนี้กูพอพอใจมากเข้าฟรีสามทีนะสามฟรีแตกในเลยนะโอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปดินะเพื่อนนะ และมาต่อที่เรื่อยๆสุดยอดสุดยอดไปเลยครับโลกเพชรโลกเพชรโลกเพชรมาหน่อยก็ได้มาหน่อยก็ได้ละครับพี่น้องมาดิครับสวยงามและไปต่อหรือเปล่าโอ้โหเจ็ดสิบสี่บาทเยี่ย เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดดอกสุดท้ายยังไม่เป็นไรและเงินรางวัลรวมได้มาเท่าไหร่ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะเพื่อนนะ โอ้โห และยังเหลือเจ็ดหมุนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อไปต่อไปต่อและว้าวดิ้งเลยเหรอ แตกนอกไม่มีเลยเห็นปะ เวลาแตกในดีๆแตกนอกไม่ค่อยมีเห็นป่ะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe หน่อยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะเออสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมอยากสนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยอยากตามกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนนะก็ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะใครที่สมัครยูนใหม่เข้ามาเนี่ย แล้วฝากสามร้อยบาทครั้งแรกเนี่ยนะเพื่อนนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์เลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนนะก็สวัสดีพี่ๆนะๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ทุนมาน้อยมากวันนี้ทุนมาแค่เจ็ดสิบเอ็ดบาทแตกมา สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทเหี้ยเอาเรื่องจัดนะเพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะบ๊ายบายสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะนะทุกคนกันด้วยนะครับผมเอาไปบอกเอาบูบา เดินเดินน่ารักไปจะได้ไหม